ครับมาลอง1105กันนะครับนี่ตัวนี้ก็สวยๆนี่ฝาแท้มาจากญี่ปุ่นนะรุ่นนี้มันจะมีตัวต่อออกมาเราถอดออกเนี่ยฝาแท้มาเลยเนี่ยตัวเนี้ย ฝาน้ำมาน้ำมาไปฟังเสียง สวยๆเดิมๆ โอ้ ตัวนี้บางตัวแล้วแต่มันมานะเนี่ย นี่เดิมๆมาจากโรงงานนะเนี่ยเห็นไหมอ่ะผมแต้มมาเนี่ย รอบมันต่ำก็มีบางตัวรอบตั้งรอบต่ำมาก็มีบางตัวรอบแรงกว่านี้ แล้วแต่ไปตั้งเอาเองครับ ดูน้ำมันขึ้นก่อนโอ้น้ำมันก็ขึ้นไวครับ แจ๋ว ไม่มีลมดัน โอเคครับเนี่ยไม่ดังไม่ร้อนไม่ให้ นี่แหละครับมันจะต้องเด้งอย่างนี้ครับแจ๋วครับ